พระอาจารย์และทีมงานชวนบวชจากจังหวัดอุบลราชธานี ได้ลงพื้นที่ชวนบวชสามเณร ห้าพัน รูป ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามโรงเรียนต่างๆในจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งบรรยากาศการลงพื้นที่ชวนบวชนั้นเป็นไปอย่างคึกคัก เมื่อพระอาจารย์และทีมงานได้เข้าไปให้ข้อมูลรายละเอียดต่างๆของโครงการแก่น้องๆนักเรียน ต่างก็ชวนกันกรอกใบสมัครและตัดสินใจบวชกันอย่างคึกคัก บางส่วนต้องกลับไปขออนุญาตผู้ปกครองก่อน และเมื่อผู้ปกครองได้ทราบข้อมูลก็ได้ให้การตอบรับ และสนับสนุนบุตรหลานของตนให้เข้าร่วมโครงการ เพื่อให้บุตรหลานได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ได้ฝึกฝนอบรม ให้เป็นทั้งคนเก่งและคนดีมีศีลธรรม เพราะได้รับทราบจากผู้ที่เคยบวชมาก่อนหน้านี้ ว่าโครงการนี้ทำให้ตนเองเปลี่ยนแปลงนิสัยไปในทางที่ดีขึ้น เพราะทั้งได้สวดมนต์นั่งสมาธิ ได้ฝึกเก็บที่นอน กวาดบ้านถูบ้าน ล้างห้องน้ำ ทำให้เข้าใจในการทำความสะอาดมันดีอย่างไร ทางด้านพระอาจารย์และทีมงานชวนบวชจากจังหวัดสุรินทร์ก็ได้ลงพื้นที่ทำหน้าที่ชวนน้องๆเยาวชนชายตามโรงเรียนต่างๆในจังหวัดสุรินทร์เข้าร่วมบรรพชาสามเณร ห้าพัน รูป ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งได้รับการอำนวยความสะดวกจากคณะครูและโรงเรียนเป็นอย่างดี เพื่อให้พระอาจารย์และทีมงานได้เข้าไปประชาสัมพันธ์โครงการ ซึ่งจากการลงพื้นที่ในครั้งนี้ได้มีน้องๆสนใจเข้าสมัครร่วมโครงการเป็นจำนวนมาก เพราะต้องการตอบแทนพระคุณคุณพ่อคุณแม่ นอกจากนี้ทีมงานยังได้ลงพื้นที่ตามหมู่บ้านต่างๆ เรียกได้ว่าลงพื้นที่กันอย่างถึงตัว ถึงใจ ถึงที่บ้าน เพื่อให้ถึงเป้าหมายแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผู้ปกครองต่างให้การตอบรับเป็นอย่างดี เพราะตระหนักถึงความสำคัญของการปลูกฝังศีลธรรม อันเป็นเกราะคุ้มครองใจให้บุตรหลานปลอดภัย จากภยันตรายที่เกิดขึ้นจากสังคมในทุกวันนี้ ด้านพระอาจารย์และทีมงานชวนบวชจากธุดงคสถานอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี ก็ได้ทำหน้าที่ชวนบวชสามเณร ห้าพัน รูป ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งบรรยากาศการลงพื้นที่นั้นเป็นไปด้วยความคึกคัก เมื่อทีมงานได้เข้าไปให้ข้อมูลโครงการแก่น้องๆนักเรียน ต่างก็เกิดความสนใจและชวนกันกรอกใบสมัคร ส่วนทางด้านผู้ปกครองได้ให้การตอบรับและสนับสนุนบุตรหลานของตน ให้เข้าร่วมโครงการบวชในครั้งนี้ เพื่อบุตรหลานจะได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ทั้งยังได้ฝึกฝนอบรมให้เป็นคนเก่งและดีมีศีลธรรม ซึ่งทีมงานทุกท่านยังคงทำหน้าที่ชวนบวชอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำข่าวบุญดีๆนี้ไปประชาสัมพันธ์กันอย่างทั่วถึงค่ะ